หลักของพระเจ้านั้นเมื่อทุกคนเอาไปปฏิบัติเราเห็นถึงพลังที่มันเกิดขึ้นเมื่อทุกคนให้กับคนที่เหลือทั้งหมดทุกคนจะได้รับจากคนที่เหลือแน่นอนในระยะที่คนกำลังเติบโตอยู่บางคนให้บางคนไม่ให้จึงมีระยะที่บางคนได้บางคนไม่ได้นี่คือสภาวะที่ยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าทุกคนเชื่อในหลักของพระคัมภีร์และทำแบบที่พระคัมภีร์ว่าคริสตจักรจะเป็นที่ที่น่าอยู่มากเพราะทุกคนจะให้กับคนที่เหลือเราจะได้รับแม้เราไม่ต้องเรียกร้อง พี่น้องอยากให้มีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นไหมครับ เอเมนไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับลองคำนวณน้อยลงสิครับเมื่อมาถึงเรื่องของการให้เปล่าๆให้โดยประใจปรารถนาดีจริงๆพี่น้องครับผมเชื่อว่าคนมากมายจะเห็นความแตกต่างของคริสตจักรกับสถาบันต่างๆในโลกนี้ฟิลิปปีบทที่2ข้อ4ถึง5อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องครับ ทำสิ่งดีออกไปและท่านจะเห็นสิ่งดีนั้นยื่นกลับเข้ามาเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เอเมน สิ่งที่2นะครับที่ผมอยากจะ ฝากเป็นข้อคิด ให้กับพี่น้อง ในข้อที่ข้อ14ระหว่างข้อ12กับข้อ17มี4ข้อใช่ไหม13ไปแล้วคือประการที่1นะครับให้สิ่งที่ดีที่สุด14คือสิ่งที่คือประการที่2พระคัมภีร์บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามที่เราสั่งท่านท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเรา ฟังดูสมัยก่อนผมเป็นผู้เชื่อใหม่นะครับผมฟังดูแปลกๆจะเป็นเพื่อนพระเยซูต้องทำตามที่พระเยซูสั่ง <laughs> นะครับ แต่เมื่อตีความแล้วทำความเข้าใจดีๆสิ่งที่พระเยซูสั่งคือสั่งให้เราทำในสิ่งที่มันถูกกำลังสอนให้ทำในสิ่งที่ดีนั่นหมายความอะไรครับพี่น้องสิ่งที่2เพื่อนที่ดีนั้นสอนและแนะนำทางที่ถูกต้องเอเมนไหมครับพี่น้องเคยเห็นเพื่อนที่เฮโลสารพาโดยไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ไหมครับแล้วก็ล่มจมกันทั้งหมด การที่เป็นเพื่อนต่อกันนั้นไม่ได้เป็นการละเว้นสิ่งที่ถูกต้องการจะเป็นเพื่อนต่อกันได้อย่างยั่งยืนถาวรนั้นมีเส้นของความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในยามผิดก็บอกว่าผิดในยามถูกก็ชมเชยแบบนี้ความสัมพันธ์จะไปได้ยาวพี่น้องครับพี่น้องรู้หรือไม่ว่า แม้บางทีเราขัดใจเพื่อนเราไม่ได้ทำตามที่เขาต้องการเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาอาจจะไม่พอใจชั่วขณะลึกๆในใจเขากลับให้ความเคารพเรามีความรู้สึกว่าเพราะเราเป็นคนที่มีเส้นที่ชัดเจนมีคนหลายคนที่เข้ามาเจอ คริสเตียนแล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนเหล่านี้ทำไมถึงมีเส้นตรงโน้นมีเส้นตรงนี้ว่าทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องครับจริงๆมันมีทำอะไรได้เยอะอย่างที่พี่น้องเห็นในวันนี้นะครับเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในอาสมแล้วอยู่แบบเงียบๆหรือว่าในสำนักชีไม่ใช่นะครับศาสนศาสตร์พระคัมภีร์ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็อย่างที่พี่น้องเห็นในค่ำคืนนี้แต่ว่าพี่น้องครับมันก็จริงอยู่ว่ามีบางครั้งเมื่อคนยังไม่ได้เข้าใจเต็มที่เขาจะมองมีความรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมคนเหล่านี้เป็นงู้นเป็นอย่างนี้แต่ลึกๆผมได้ยินคำพยานหลายครั้งมากที่คนพูดมาบอกว่าคนเหล่านี้น่านับถือ เวลาเขาพูดถึงคนที่มาคริสตจักรเขาบอกว่าเขารู้ว่าคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เขารู้ว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่เดินในเส้นเขารู้ว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ฝากความไว้วางใจไว้ได้เขารู้ว่าคนเหล่านี้จะไม่หลอกลวงถามว่ามีไหมนะครับในสังคมคริสเตียนจะมีบ้างที่บางคนนั้นไม่ได้เดินตามพระวจนะและทำให้ ชื่อเสียงพระเจ้าเสียหายไปมันก็คงจะมีแต่โดยปกติมันไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่น้องครับการที่ท่านเป็นเพื่อนกับคนข้างๆไม่ได้แปลว่าท่านต้องเห็นด้วยเขาทุกครั้งเสมอไปถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์เอเมนไหมครับพี่น้องครับ และเราก็ยังพูดความจริงด้วยใจรักเพื่อที่จะสามารถที่จะบอกเขาว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูกและสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนนั้นมีความยั่งยืน มากจริงๆสามีภรรยาท่านอย่าเป็นคู่หูชีวิตเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดสามีภรรยาไม่ควรเฮโลสารพานะครับถ้ามีบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องควรจะพูดคุยกันควรจะแนะนำกันเพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวในทางที่ถูกต้องจริงๆและอันที่3นะครับอันที่3อยู่ในข้อถัดมาเมื่อกี้ข้อ13ข้อ14ข้อนี้ข้อ15อันที่3แสดงความข้อ15บอกว่า เราจะไม่เรียกท่านทั้งหลาย ว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไรแต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินมาจากพระบิดาของเราเราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว ประการที่3พี่น้องครับ แสดงความปรารถนาเป็นเพื่อน initiate นะครับให้เราริเริ่มความเป็นเพื่อนแล้วท่านจะได้เพื่อนเอเมนไหมครับพี่น้องครับไม่เพียงแต่สิ่งแรกที่เราให้สิ่งที่ดีที่สุดไม่เพียงสิ่งที่2เราให้ความสัมพันธ์นั้นดำเนินในทางที่ถูกต้องอันที่3เราเปิดความเป็นเพื่อนเราจะได้เพื่อน เอเมนไหมครับพี่น้องครับพี่น้องครับผมเล่าให้พี่น้องฟัง พระเยซูเนี่ย อธิบายหลักการพระคัมภีร์เมื่อพระเยซูไถ่เราจากบาปเนี่ยสถานะจริงๆ สถานะจริงๆเลย ที่คู่ควรกับเราที่สุดคือการเป็นทาสเพราะเราเป็นทาสความบาป และพระเยซูนั้นไถ่ เนื้อหาพระคัมภีร์ที่เปรียบเทียบนั้นเหมือนกับในสมัยโบราณที่คนหนึ่งเป็นทาสแล้วคนนี้ก็ไปเอาเงินไปซื้อไถ่มาเป็นทาสของตัวเอง คือซื้อทาสมาฉะนั้นเนี่ยสถานะจริงของพวกเรา โดยที่เหมาะสมที่สุด เป็นทาส เราไม่มีอะไรอวดอ้างเราไม่มีความดีอันใดเป็นพระคุณเป็นของฟรีๆที่พระเจ้าให้เปล่าๆโดยที่เราไม่มีเอาความดีอะไรไปแลกมาได้เลยเราไม่สามารถอวดอ้างอะไรได้ทั้งสิ้นความดีของเรานั้นเป็นเศษผ้าขี้ริ้วในสายตาพระเจ้าสิ่งที่เราเรียกว่าดีในสังคมมนุษย์คือสิ่งเรียกว่าบาปน้อยหน่อยในสายตาพระเจ้ามันคือบาปอยู่ดีท่านเอาแก้วน้ำแก้วไวน์นะครับมาเรียงกัน10แก้วแล้วก็เติมน้ำเข้าไปทั้ง10แก้วแก้วที่1เติมยาพิษ1หยดแก้ว2 2หยดแล้วไล่ไปเรื่อย1ถึงแก้วสุดท้าย10หยดมันก็มีพิษทุกแก้วนะครับพี่น้องครับฉะนั้นเนี่ยชีวิตของท่านนั้นไม่ว่าจะบาปน้อยบาปเยอะในสายตาพระเจ้าคือบาป สายตาพระเจ้าไม่ใช่บาปน้อยบาปเยอะสายตาพระเจ้าคือบาปหรือไม่บาปและทุกคนเป็นคนบาปทั้งสิ้นฉะนั้นในเมื่อพวกเราทุกคนเป็นคนบาปนั้นพระเยซูไถ่เรามานั้นสถานะจริงของเราคือการเป็นทาสแต่แม้เป็นทาสยกขึ้นมาให้สูงหน่อยเป็นบ่าว ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษแล้วในสมัยก่อนทาสมี4ระดับชั้น ระดับชั้นที่ต่ำที่สุด คือสิ่งที่จริงๆแล้วเราสมควรที่จะเป็น มีทาสระดับสูงหน่อยที่เขาเรียกว่าบ่าวเหมือนเป็นคนใช้ที่อยู่ในบ้าน แต่พี่น้องครับนั่นเป็นสถานะที่จริงๆเราควรจะเป็นแต่พระคัมภีร์ในข้อนี้พระเยซูบอกว่าอะไรบอกว่า พี่น้องลองจินตนาการเหมือนหนังนะครับ มีเจ้านาย มีทาส แล้วบอกทาสมาบอกว่า จะปลดปล่อยจากการเป็นทาส แล้วยกสถานะให้มาเป็นเพื่อนเลย นั่นเป็นอะไรที่ถ้าพี่น้องจินตนาการอยู่สมัยโบราณนั้นทาสนี่ฟังแล้วจะอึ้ง ไม่กล้านี่ล้อเล่นหรือเปล่า ความจริงควรอยู่ใต้ถุนวันนี้จะให้มาเป็นเพื่อนที่นั่งติดกันเลยหรือ และนี่คือสิ่งที่พระเยซูกำลังพูดกับพวกเราทุกคนแม้สถานะของเรานั้นจริงๆแล้วเป็นบ่าววันนี้พระเจ้าบอกว่ายกขึ้นมา ยกเป็นสิทธิพิเศษให้เหมือนเป็นเพื่อนพระคัมภีร์บอกว่าบ่าวไม่รู้เรื่องข้างในแต่ว่าทาสนั้นรู้เรื่องทุกอย่างแต่ว่าเพื่อนนั้นรู้เรื่องทุกอย่างของเพื่อนอีกคนหนึ่งฉะนั้นเนี่ย พี่น้องเวลาที่พี่น้องสัมพันธ์กับพระเจ้าท่านจึงไม่แปลกใจหลายครั้งเวลาท่านอธิษฐานพระเจ้าบอกพระเจ้านี่เป็น gossiper ให้กับคนของพระเจ้าบางทีท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะทำแบบนี้พระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น หลายครั้งพวกเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะพระเจ้าบอกเราก่อน พี่น้องครับเมื่อพอดีมาอยู่ที่ทะเลผมเล่าให้พี่น้องฟัง เมื่อตอนเกิดสึนามิรอบที่ผ่านมา ที่ อินโดนีเซียนั้นเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เสร็จแล้วตอนนั้นมีบรรยากาศของการที่พวกคริสเตียนพอดีจะมีค่ายเหมือนเราแบบนี้เป๊ะ แล้วก็ไปขอกระทางราชการบริเวณนั้นว่าอยากขอสถานที่ทำค่าย คนเหล่านี้นั้น ต่อต้าน ก็ไล่ไปให้ไกลๆเราบอกนู่นไปที่ภูเขาเลยพวกนี้ก็เลยไปที่ภูเขา พอไปที่ภูเขาสึนามิมาปุ๊บพวกนี้เป็นพวกกลุ่มเดียวที่รอด <laughs> พี่น้องท่านดูพี่น้องดูสิว่าพระเจ้านั้นดูแลคนของพระเจ้าและหลายครั้งนั้นพระเจ้านั้นเปิดเผยให้พวกเรานั้นสามารถที่จะรู้แผนการของพระเจ้าในหลายสิ่งหลายอย่างได้พี่น้องครับในวันนี้ พระเจ้านับท่านเป็นเพื่อนเอเมนไหมครับพี่น้องครับ เอเมนไหมครับพี่น้องครับความเป็นเพื่อนต้องมาจากการริเริ่มผมอยากให้ท่านนั้น ท่านจะสร้างสาวกได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นถ้ามีความสัมพันธ์ระดับเพื่อน ไม่เป็นเพียงแค่คนรู้จักหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านๆไปจริงๆขออนุญาตยกตัวอย่างเนี่ยเมื่อก่อนที่รู้จักอาจารย์โอลลิกใหม่ๆเนี่ย ผมอยู่กรุงเทพอาจารย์โอลลิกอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วตอนนั้นอาจารย์โอลิกก็เดินตามผมอาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับอยากขอคำแนะนำหน่อยครับผมก็หัน ใครอะนะครับโอ้เรียกเราซะแก่เลยนะครับ <laughs> ผมไม่ชอบให้ใครเรียกผมว่าอาจารย์เพราะรู้สึกมันเราก็ไม่ได้แก่เท่าไหร่เลยนะทำไมชอบเรียกอาจารย์เหลือเกินนะครับ ตอนนั้นผมเจอ ท่านโอลาลิกเนี่ยแหละครับผมบอกว่า ขอกระซิบหน่อยนะถ้าเผื่ออยากจะให้คำแนะนำช่วยเป็นเพื่อนได้ไหม <laughs> ไม่ต้องเป็นอาจารย์ได้หรือเปล่านะครับเขาก็อ๋อได้เลยครับได้ครับเอาเลยครับก็เลยเป็นเพื่อนมาจากวันนั้นเป็นต้นมาพี่น้องความเป็นเพื่อนที่ยาวนานมา10 กว่าปีเนี่ยเกิดจากวันนั้นที่ได้ริเริ่มมีคนหนึ่งเป็นฝ่ายริเริ่มบอกเรามาเป็นเพื่อนกันไหม แล้วมันก็เป็นเพื่อนกันมาจนถึงวันนี้ผมอยากให้พี่น้องลองนึกถึงคนบางคนที่อยู่ในคริสตจักร บางทีเราผมใช้คำว่า take it for granted เราอยู่กับมันจนเคยชินจนเราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งพิเศษ